สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนาะครับมาปลูกหอมบั่วเลยไว้กินเองเนาะครับนี่ โดยการปลูกในนี่เนาะครับนี่ กระถางปูนเนาะครับนี่กระถางวงกลมแบบนี้เนาะครับ ตัวนี้ก็เป็นหอมบั่วเลยที่ผมปลูกไว้เนาะครับทิ้งไว้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนาะครับนี่ประมาณ6-7เดือนเนาะครับนี่ปลูกในตะกร้าจังซี่เนาะครับนี่ผมจะดึงออกมาเนาะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดินทรายอุ้ยจะเป็นดินทรายเนาะครับที่ผมปลูก ลงคลิปไว้เนาะครับทุกคนถ้าทุกคนบ่เข้าใจก็สามารถเข้าไปย้อนเบิ่งเนาะครับวิธีการปลูกหอมบั่วเลยเนาะครับแต่ตัวนี้ผมจะพาทุกคนมาปลูกในกระถางเนาะครับนี่ผมได้พรวนดินแล้วเนาะครับนี่พรวนดินแล้วก็จะ มีเนาะครับ ขี้งัวเนาะครับก่อนที่เราจะปลูกเราจะเตรียมขี้งัวขี้งัวหมักหรือขี้ควายหมักก็ได้เนาะครับนี่ขอเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนาะครับนี่ ส่วนตัวนี้เนาะครับจะเป็นขุยมะพร้าวเนาะ ผสมกับแกลบเนาะครับนี่อัตราส่วน1 ต่อ 1เนาะครับนี่ตัวนี้เอาไว้ กบหน้าดินเนาะครับเพราะว่าผมสิบ่เอาฟางมาเนาะครับ เวลาที่คุ้มฟางเนาะครับนกกระจิบเนาะครับนกกระจอกเนาะชอบมันชอบมาเอา ไปเนาะครับนี่เอาไปเฮ็ดห้างเฮ็ดหยังเนาะครับผมก็เลยตัดปัญหาคือ บ่ได้เอามากบ เนาะ เทขี้งัวขี้ควายไว้แบบนี้เนาะครับนี่เฮาก็จะพรวนดินเนาะครับนี่ พรวนดินเลย ตัวนี้ปลูกแบบบ่ต้องตากดินเลยเนาะครับนี่ดินเปียกๆสดๆจังซี่เนาะครับนี่เพราะว่าผม ปลูกแบบสดๆเลยเนาะครับนี่แต่ว่าขี้งัวเฮาก็ต้องหมักเนาะนี่ขี้งัวหมักเนาะครับถ้าบ่หมักเนาะครับเดี๋ยว หอมบั่วเลยเฮาจะ เหี่ยวเนาะครับร้อนเนาะครับนี่ เฮาต้องปุ๋ยต้องหมักไว้เนาะแต่ว่าดินบ่ได้หมักก็บ่เป็นหยังเนาะนี่ เนาะครับพรวนได้แบบนี้แล้วก็คือว่าเสร็จเนาะครับเดี๋ยวผมจะ ถอนเนาะครับนี่หอมบั่วเลยเนาะครับ ออกมาตัดแล้วก็สิปลูกให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะผมได้ตัดรากตัดใบออกแล้วเนาะครับนี่มันสิเป็นลักษณะสีเนาะครับทุกคนหลายคนอาจจะถามว่าเป็นหยังเราต้องตัดรากเนาะครับนี่ตัดรากเพื่อให้รากใหม่เขาแตกออกมาใหม่เนาะครับแล้วก็ตัดใบเพื่อให้ใบเขาออกมาใหม่เนาะครับนี่ก่อนที่ ใบเขาจะออกเนาะครับนี่เดี๋ยวต้นนี้เนาะครับต้นเก่าเนาะครับเขาก็จะเปื่อยไปเองเนาะครับก็จะแทง ใบใหม่เนาะครับหัวใหม่ออกมาเนาะครับนี่แล้วก็มาเบิ่งวิธีการปลูกเนาะครับนี่ วิธีการปลูกก็บ่ยากเนาะครับทุกคนนี่เราจะกดลงไปเลยเนาะครับนี่กดลงไป บ่จำกัดว่าเราต้องตัดยาวตัดสั้นเนาะครับนี่ตัดแค่ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดเนาะครับนี่เป็นหยังถึงหัวมันน้อยเนาะครับเพราะว่าหัวบั่วเลยตัวนี้เนาะครับอายุเขาด้นเนาะครับเขาก็เลยน้อยเนาะครับนี่แต่ว่าเขาแก่จัดเนาะครับพร้อมที่จะเกิดเนาะครับนี่พร้อมที่จะงอกให้ทุกคนเบิ่งเนาะครับเนาะวิธีการเราก็ ง่ายๆเนาะครับนี่แค่กดลงไปเนาะครับนี่ประมาณโป้มือนึงเนาะครับกบไว้เนาะครับแบบนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว นี่เสียบไปเลยเนาะครับ ก็เอาเลยเนาะครับทุกคน นี่ 2ต้นแบบนี้3ต้นก็เสียบไปเลยเนาะครับนี่ ปลูกเสร็จแล้วเนาะครับทุกคนเราก็จะเอาตัวนี้เนาะครับกบหน้าดินไว้เนาะครับเพื่อ กันความชุ่มชื้นไว้เนาะนี่ กบไปเลย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมักไปอีกเนาะครับนี่ขี้แกบขี้ไก่หมักเนาะครับนี่กบเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำตามทันทีเลยเนาะนี่ เสร็จแล้วเนาะครับวิธีการปลูกหอมบั่วเลยเนาะครับเดี๋ยวรอชมเบิ่งเนาะครับว่าประมาณ7-10 มื้อเนาะครับเขาจะมีใบใหม่ขึ้นมาบ่เนาะครับทุกคน มาเบิ่งหอมบั่วเลยที่ผมปลูกไว้ในวงท่อเนาะครับทุกคนตอนนี้ผ่านมา5 มื้อแล้วเนาะครับนี่เขาเริ่มติดหากแล้วเนาะครับนี่เขาเริ่มติดหากแล้วก็จะมีใบแทงขึ้นมาจังซี่เนาะครับนี่ ถือว่าอัตราการงอกเนาะครับการติดหากก็ถือว่าดีเนาะครับนี่สำหรับมื้อนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับเขาเลยเนาะครับนี่ปุ๋ยที่ผมจะใส่เนาะครับคือ13 13 24บวก16 16 3ตัวเนาะครับนี่ผสมกันแล้วจะเป็นแบบนี้เนาะครับนี่อัตราส่วน1กิโลต่อ1กิโลเนาะครับนี่เราก็จะใส่เนาะครับ วงท่อประมาณนี้ก็จะใช้1กำมือเนาะครับนี่ใส่ประมาณนี้ใส่บางๆ นี่เนาะครับเม็ดสีฟ้ากับเม็ดสีขาวจะแนมง่ายเนาะครับนี่ เนาะครับอัตราใส่ก็ใส่ส่ำนี้แหละแล้วก็พรวนเนาะครับนี่ พรวนคือให้เม็ดปุ๋ยเนี่ยตกไปอยู่ทางใต้เนาะครับนี่ เวลาที่เราหดเขาจะได้กินเร็วเนาะครับ พรวนเลยจังซี่เนาะครับทุกคนนี่ บางคนจะถามว่าเฮาบ่พรวนได้บ่ บ่พรวนก็ได้คือกันเนาะครับแต่ว่าพรวนจะดีกว่าเนาะครับทุกคนเฮาจะกบเม็ดปุ๋ยไว้ มันจะดีกว่าเนาะนี่ ปุ๋ยเขาจะบ่ได้ระเหยไปข้างบนเนาะครับนี่อากาศเฮ็ดให้ เฮาเสียปุ๋ยไปเนาะครับนี่ พรวนได้แบบนี้แล้วเนาะครับเฮาก็จะรดน้ำตามทันทีเลย หอมบั่วเลยอายุได้16มื้อเนาะครับนี่เขาเริ่มมีความสูงประมาณนี้แล้วครับทุกคนเห็นบ่นี่ ประมาณคืบนึงเนาะครับนี่คืบกว่าๆเนาะ ถ้าทุกคนบ่มีเวลาดึงเนาะครับนี่ ดึงออกแบบนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเดี๋ยวเขาจะแทงขึ้นมาเองเนาะเห็นบ่นี่ ผมบ่ได้ดึงเนาะครับนี่บ่ได้ดึงกาบดึงหยังออกเนาะครับมันก็จะแทงขึ้นของเขาเองเนาะนี่เห็นบ่ เราก็ปล่อยไปเนาะสำหรับบางคนที่บ่มีเวลาเนาะครับปลูกทิมๆไว้เนาะครับนี่ก็สามารถงามได้แบบนี้กันเนาะครับทุกคน หอมบั่วเลยอายุได้ครบ1เดือนเนาะครับทุกคนถ้าทุกคนเนาะครับแนมเห็นใบแก่จังซี่เนาะครับนี่เราก็สามารถดึงออกได้เนาะครับดึงออกเลยเนาะครับแบบนี้ นี่ดึงออกเลย เพื่อให้ลำต้นเขาแตกขึ้นมาใหม่เนาะครับแล้วก็ลำต้นเขาจะใหญ่กว่าเก่าเนาะนี่ ใบเก่าๆหน่อยๆจังซี่เนาะครับเราสามารถดึงออกได้เนาะครับทุกคนดึงออกเลย ที่นี่เนาะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยเนาะครับ ปุ๋ยตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบเนาะครับนี่ เราก็จะโรยเลยนะครับนี่เราจะเน้นอินทรีย์วัตถุเนาะครับ ขี้ไก่ขี้งัวขี้หมูก็ได้เนาะครับนี่ แล้วก็ ขี้งัวเนาะครับ ผมอยากให้เป็นขี้งัวเก่าเนาะครับ อายุประมาณ6ถึง1ปีเนาะครับ มันจะดีเนาะครับทุกคน มันจะบ่ค่อยมีกรดเนาะครับเราอย่าเอาขี้งัวใหม่มาใส่เนาะครับ ผมบ่แนะนำเนาะครับนี่ ถ้าใส่ขี้งัวเก่าหรือขี้ไก่เก่าขี้หมูเก่าเนาะครับ ผักเราจะเขียวงามเนาะครับเราบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้เนาะครับ เขาจะงามในตัวเองเขาเนาะครับ ทุกคน เราใส่ปุ๋ย เอ้ย ขี้ไก่แกบเสร็จแล้วเนาะครับเราก็จะรดน้ำตามเลยเนาะครับนี่ หอมบั่วเลยที่ผมปลูกไว้ในวงท่อเนาะครับ ทุกคนตอนนี้อายุเขาได้ครบ40มื้อแล้ว ถ้าทุกคนอยากเอาไว้ทำพันธุ์ก็ขอให้เอาไว้ประมาณ50ถึง60มื้อเนาะครับ หรือประมาณ2เดือนกว่าก็ได้เนาะครับนี่ต้นเขาจะปลูกง่ายแล้วก็ติดเร็วเนาะครับนี่ ของผมเก็บไว้ด้นเนาะครับบ่คิดว่าเอามาปลูกเนาะครับ มันจะได้งามแบบนี้เนาะครับ ทุกคนนี่ส่ำนี้ก็สามารถถอนกินเนาะครับ หรือบางคนจะถอนขายได้แล้วเนาะครับ ทุกคน วิธีการปลูกหอมบั่วเลยในวงท่อก็บ่ยากเนาะนี่ขอให้เฮามีขี้ไก่หมัก ขี้ไก่แกบ หรือขี้งัวหมัก ขี้หมูหมักก็ได้เนาะครับ ทุกคนเฮาจะเน้นอินทรีย์วัสดุเนาะครับนี่มันจะปลูกง่ายงามเร็วเนาะเฮาบ่ต้องไปเน้นเคมีหลายเนาะครับ แต่ผมปลูกมาเนาะครับ ผมก็บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดหยังเลยเนาะครับนี่เฮาแค่ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเนาะครับ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกเนาะครับ สามารถใส่ได้หมดเนาะครับ แต่ผมอยากให้เน้นคือปุ๋ยหมักเนาะครับเฮาจะหมักเนาะครับ เวลาที่เฮาปลูกผักเนาะครับ ผักเฮาจะได้เขียวงามเนาะครับ มันจะบ่ค่อยมีใบเหลืองเนาะครับนี่ ถ้าทุกคนเห็นใบเหลืองจังซี่ใบป้ายใบใหม่จังซี่ก็บ่ต้องตกใจเนาะครับเฮาแค่ถอนกินเนาะครับ เวลานั้นเฮาก็เด็ดตัวนี้ออกเนาะครับ ทุกคนนี่เด็ดออกเลยนี่ นี่เนาะครับหอมบั่วเลยที่เฮาปลูกไว้ในวงท่อก็บ่ยากเนาะครับ ทุกคน ถ้าทุกคนบ่เข้าใจอิหยังก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้เนาะครับ Facebook ผมเต๋าสายกลางเนาะครับทักมาถาม โทรมาถามก็ได้เนาะครับ เบอร์โทรผม 096 132 1625เนาะครับ เบอร์นี้เป็นไลน์เนาะครับ สามารถทักไลน์มาได้เนาะครับ ทุกคนอยากได้พันธุ์หอมบั่วเลยเนาะครับก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้เนาะครับเนาะตัวนี้จะเป็นพันธุ์หอมบั่วเลยเนาะครับนี่ที่ผมปลูกไว้เนาะครับนี่ยังบ่ทันหลายเนาะครับ ผมขายไปหมดแล้วเนาะครับนี่เหลือวงท่อตัวนึงเนาะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นหอมแบงเนาะครับที่ผมปลูกไว้กินเองเนาะครับ ทุกคนนี่ ปลูกไว้ในวงท่อจังซี่ก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้สบายเนาะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกกระถางนึงครับตัวนี้ก็จะเป็นหอมแบงเนาะครับ ทุกคนนี่หอมแบง หอมแบงเนาะครับนี่งามๆแบบนี้เนาะครับนี่เห็นบ่ ผมเน้นขี้ไก่เนาะครับขี้ไก่เฮ็ดให้เฮาเนาะครับ เห็นผักที่ใบเขียวงามเนาะครับเขียวนวลเนาะครับนี่เขียวได้ด้นเนาะครับ ทุกคนสำหรับคนที่อยากปลูกอะ สามารถเนาะครับปลูกได้เลยเนาะครับที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับนี่สูตรปลูกในวงท่อเนาะครับนี่สามารถปลูกได้เนาะครับทุกคนสำหรับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับกดแชร์ไปให้คนที่เขาบ่เคยเห็นได้เห็นเนาะครับทุกคนวิธีการปลูกหอมบั่วเลยในแบบนี้เนาะครับเนาะสำหรับผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ